การที่ท่านนายกคนปัจจุบันโทรไปหาฮุนเซนหรือฮุนเซนโทรมาก็แล้วแต่ แต่ใช้คำพูดว่าผมยังมีโค้ดอยู่ในมือนะครับ จริงๆแล้วท่านอยากจะได้อะไรก็ให้ท่านบอกมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะจัดการให้
ฝ่ายเราเนี่ยคือหัวหน้ารัฐบาล แล้วก็ปัญหาก็คือต่อมาเนี่ยมันไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าการสนทนาครั้งนั้นเนี่ยถือเป็นทางการมากน้อยแค่ไหน เพราะคำชี้แจงแต่ละครั้งไม่เหมือนกันนะครับ เช่นตอนแรกเนี่ยก็พูดทำนองว่ามันเป็นการใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว
อืม
ในการที่จะคลี่คลายปัญหา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ดูเหมือนไปมีเอกสารของสำนักนายก เขียนในทำนองว่าอ้าวมันเป็นการพูดคุยเจรจาเป็นทางการ ซึ่งถ้าเป็นทางการเนี่ยไม่ดีแน่ล่ะครับ ถ้าหากว่ามีการบันทึกเอาไว้ว่าหัวหน้ารัฐบาลไทยบอกว่าอยากได้อะไรจะจัดการให้
อืม
นะครับ เพราะตรงนี้ก็ในแง่หนึ่งก็คือว่าถ้าผู้นำประเทศหัวหน้ารัฐบาลพูดแบบนี้เป็นทางการเนี่ยมันก็เหมือนกับกึ่งๆจะไปผูกมัดตัวเองแล้ว